ซื้อรถมือสองแต่อยู่ไกลยังไม่สะดวกมาจะทำยังไงดีเดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับคุณหมูป่าครับมีหลายคนนะลูกค้าหลายคนที่ดูรถในเว็บของเรานะโอ้ชอบอยากได้มากๆเลยแต่แบบอยู่ต่างจังหวัดบางทีอยู่ไกลมากๆเลยอยากจัดไฟแนนซ์อยากซื้อจะทำยังไงดีครับ
อืม ครับผม อืม อืม สมัยนี้ผมก็บอกว่าความน่าเชื่อถือในการซื้อรถมือสองค่อนข้างเยอะ
ครับผม
บางคนอย่างผมเนี่ยอยู่กรุงเทพบางคนอยู่เชียงใหม่อยากจะซื้อรถ
อ่า อ่า
บางทีเขามั่นใจนะอาจจะเปิดดูรถเราใน Car for Sure เงี้ยรถเราการันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่แท้
อ่า ครับ
ลูกค้ากล้าโอนเงินจองมาเลย
อืม
แต่ว่าเขาไม่สะดวกมาดูรถเนี่ยเขาจะทำยังไงผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์เนี่ยก็มีอำนวยความสะดวกสินเชื่อให้
อืม ครับ
สมมุติเขาตกลงเอาคันนี้แล้วล่ะโอนเงินจองมาเราก็
อ่า อ่าจองแล้ว
ทำสัญญาจองให้เขา
อ่า
พอสัญญาจองให้เขาปุ๊บเราก็บอกให้เขาเตรียมเอกสารสมมุติว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทแล้วกัน
ครับผม
ก็อาจจะใช้พวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนพอเขาเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วปุ๊บผมก็ประสานงานกับทางเจ้าที่ไฟแนนซ์ที่เชียงใหม่ให้
อ่า
สมมติที่เชียงใหม่ให้ก็ส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นพอเซ็นเสร็จเราก็ส่งอนุมัติสินเชื่อให้เจ้าที่ไฟแนนซ์ที่กรุงเทพเนี่ยมาถ่ายรูปรถที่กรุงเทพแล้วก็ส่งยื่นสินเชื่อไป2ขาก็คือขาขอสินเชื่อที่เชียงใหม่แล้วก็ขาส่งตัวเรื่องรถที่กรุงเทพ
ครับ อ่า เชียงใหม่ กรุงเทพ
พอส่งไปผลอนุมัติมาลูกค้าได้วงเงินอนุมัติตามที่เขาต้องการแล้วกัน
ครับ
นะครับเขาก็สามารถนัดรับรถได้เลยจะไปนัดที่กรุงเทพหรือว่าจะไปนัดที่เชียงใหม่ก็แล้วแต่ตกลงกันอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการส่งมอบรถ
อ๋อ แปลว่าลูกค้าที่สนใจเนี่ยถ้าทำเรื่องสินเชื่อผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะสามารถมารับรถได้วันที่มาดูรถเลยนะ
อืม ใช่ใช่
เรียกว่าอนุมัติเสร็จก่อนแล้วก็มาดูนะดูแล้วก็ออกรถได้เลยใช่ไหม
อืม ใช่ก็คือทุกวันนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถได้ออกรถง่ายๆนะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้เป็นอาชีพไหนก็ได้ที่เรายื่นสินเชื่อผ่านเกณฑ์ธนาคารที่เขาอนุมัติสินเชื่อมาสามารถซื้อได้ทุกอาชีพเลย
อื มโอเค อาชีพไหนก็ได้ อ่า อ๋อครับผม
นะครับพออนุมัติผ่านปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวให้ผู้ขายเนี่ย dealer เนี่ยก็เป็นผู้แจ้งลูกค้าได้เลยว่าอนุมัติยอดเท่าไหร่สมมติอนุมัติเต็มก็คุยเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็นัดรับรถกันได้เลย
คือแสดงว่าแต่ละไฟแนนซ์นี่เขาจะมีสาขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เป็นมันทุกจังหวัดไหมหรือว่าบางจังหวัดมีบางจังหวัดไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆบางทั่วประเทศไทยใน76จังหวัดเนี่ยมีธนาคารอยู่แล้วแหละแต่ว่าบางธนาคารเล็กอาจจะไม่มีในบางจังหวัดนี้นะครับบางธนาคารใหญ่อาจจะมีครบทุกจังหวัดอย่างเงี้ยก็ต้องดูเป็นเคส
ครับ อืม อืม
by เคสไปแต่ว่าจัดสินเชื่อได้แน่นอน
คือถ้าเลือกไฟแนนซ์ใหญ่หน่อยที่แบบมีชื่อสาขาครบๆอะไรอาจจะง่ายหน่อยนะสำหรับวิธีนี้นะโลกยุคนี้เป็นโลกของการซื้อขายออนไลน์นะครับอะไรก็ง่ายไปหมดนะก็อย่าลืมนะครับฝากเว็บไซต์
นะครับ อืม เออ อืม
Car for Sure นะถ้าคุณสนใจรถมือ2คัดสภาพนะไม่ชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้มีรับประกันซื้อคืนเต็มราคาก็อย่าลืมเข้าไปชมกันได้นะที่ carforsure.com วันนี้ผมนัทและหมูป่าต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ